สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีรถบ้านสวยๆนะครับผมอ่ามาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo Cab นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ ตัว G นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับผม อ่าปี สองพันสี่ นะครับผมเป็นตัว Vigo ตัวแรกนะครับผม เครื่อง สามพัน ตัวท็อปนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับสำหรับคันนี้เพิ่งรับตัวเข้ามานะครับผม อ่าสีสันของตัวรถนะครับผม อ่าสวยนะครับตัวนี้ สีรอบรถสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลย อ่าล้อแม็กนะครับผม อ่าแม็ก liner roll bar บันไดเสริมท้ายมีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าล้อแม็กสวยๆนะครับ อ่ามาดูนะครับผมด้านหน้าของตัวรถนะครับผม อ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ากระจังหน้าสวยๆนะครับผมเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมด้านหน้านะครับผม ฝากระโปรงตัวนี้มีจมูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมระบายอากาศ อ่ากันชนหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าฝากระโปรง สวยๆเลยภาษีนะครับผมยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกแปดนะครับผม อ่าเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะครับตัวนี้ตัว Hilux อ่ากระจกมองข้างชุบโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าสีเงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ เรามาดูภายในตัวรถนะครับผม อ่าเปิดมาดูภายในนะครับแผงประตูนะครับผมอ่ามีรอยแตกหักบ้างนะครับผมอ่าให้ดูเลยนะครับผมสีซีดบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผมเกคอนโซลด้านหน้านะครับผมอ่าสวยๆนะครับผม เกคอนโซลสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับผม อ่าเบาะคู่หน้านะครับเจ้าของเดิมนะครับผมใส่เบาะ อ่าหนังมานะครับผมใส่เบาะหุ้มมานะครับตัวนี้ อ่าสวยๆนะครับ อ่าเกะคอนโซล ตรงกลางนะครับตรงนี้มีริ้วรอยนะครับผมมีริ้วรอย มีคราบนะครับผมตัวนี้มีคราบนะครับ อ่ามือเบรกกลางนะครับตัวนี้ วิทยุ ซี ดี นะครับผมตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับแอร์เย็นปกตินะครับผม อ่าพวงมาลัยสีก้านนะครับตัวนี้ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะครับผมตัวนี้ อ่ะตัวนี้แคปเปิดไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนแคปเปิดไม่ได้แต่ว่าเบาะ ด้านหลังนะครับผมอ่าเบาะด้านหลังไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับผม อ่าสวยๆนะครับเบาะไม่มีแตกขาด ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคา มีริ้วรอยของการใช้งานนะครับผมอ่าเรายังไม่ได้ซักไม่ได้ฟอกนะครับผม ตอนนี้เราขอขายตัด ออกตามสภาพก่อนนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาไปท้ายคลิปนะครับผม อ่าเครื่องเสียงนะครับผมอ่าติดตั้งมาใหม่ อ่าใส่ดอกด้านข้างนะครับผมอ่าเสียง เพราะๆนะครับผม อ่า อ่าตัวนี้นะครับคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับผม พื้นพรมนะครับ อ่าอยู่ครบเลย อ่ะมาดูนะครับด้านหลังของตัวรถนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับผม เป็นล้อแม็กนะครับผม ยางนะครับ ปี สองพัน อ่า ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ยางของ บิสโตนนะครับผม มาดูด้านท้ายนะครับผม อ่ะ บันไดหลังนะครับผม อ่า บันไดหลังนะครับผม อย่างสภาพใช้งานได้นะครับผม ดีๆนะครับ ตัวนี้ อ่า เปิดมานะครับ ด้านหลังนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยชัดเจนนะครับผม ตัวนี้อยู่ครบชัดเจนเลย อ่า อ่า เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทั้งสองด้านนะครับ อ่า A R A L อยู่ครบเลยนะครับผม ร่องฝาท้ายนะครับผม ร่องฝาท้ายนะครับ มีแดงๆตรงสนิมด้านนี้แต่ว่าไม่ผุนะครับผม มี มีแดงๆนะครับ แต่ว่าไม่ผุ อ่า ดูด้านในนะครับ อ่า พื้นด้านในที่สวยนะครับผม อ่า แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ แม็กไลเนอร์ยังใช้งานได้ มี roll bar หลังให้ หล่อๆเลย มีโล roll bar หลังให้นะครับผม เป็นตัว G นะครับผม ตัวนี้ตัวท็อปเลย G นะครับผม ตัวท็อป อ่า ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ช่วงล่างนะครับ ตามที่ผมแพนกล้องให้ดูนะครับผม อ่า ช่วงล่างนะครับผมประมาณนี้ เครื่องดี เช็ดซี สวยนะครับผม ยางอะไหล่มีให้ครบ อ่ะ เดี๋ยวด้านข้างฝั่งคนขับ อ่ะ ดูด้านนี้นะครับผม อ่า ล้อแม็กนะครับผม อ่า ล้อแม็กเป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ายางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ยางสวยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ของบิตโตนนะครับผม อ่า ดอกยางยัง อ่านะ ใช้งานได้นะครับผม อ่า roll bar สวยๆแถมให้อีกหนึ่งอัน ดูด้านคนขับนะครับ กุญแจรีโมทมีให้แค่หนึ่งดอกนะครับผม ใช้งานได้ปกติ อ่า ส่วนเลขไมล์นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม โอเค คอนโซลนะครับ ด้านหน้า อ่า สวยๆ มีริ้วรอย อ่า ถลอกบ้างนะครับผม ตัวนี้มีริ้วรอยถลอกบ้าง ตามอายุการใช้งานของรถนะครับ ตัวนี้ปี ศูนย์สี่ นะครับผม อ่า ไมล์เกือบ สามแสน นะครับ อ่า ผ้าหลังคานะครับผม อ่า มีรอยคราบบ้างนะครับผม อ่า แต่ว่าเบาะแคปเบาะหลัง สภาพใช้งานได้ปกตินะครับผม สวยๆ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับผม เบาะคู่หน้าปรับได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับ อ่า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับผม อ่า เซ็นทรัลล็อกนะครับผม อ่า ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้กระจกปรับภาพข้างไฟฟ้านะครับผม ขึ้นลงซ้ายขวา โอเค เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวห้องเครื่องนะครับผม อ่ะห้องเครื่องนะครับผมเลขคาหน้านะครับผมอยู่ครบชัดเจนเลย อ่ะสติกเกอร์นะครับตัวนี้อยู่ครบนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับผมแต่ว่ารถมีไลท์มานิดหน่อยนะครับผมด้านนี้มีไลท์มานิดหน่อย อ่าแค่นั้นนะครับผมแต่ว่า แอล อาร์ อยู่ครบเลย ซุ้มซอกตะเข็บเดิมๆซุ้มข้างในสวยๆนะครับผมอ่าซุ้มข้างในสวยโดนมานิดเดียวเองนะครับผมตัวนี้ อ่าซอกซุ้มสวยๆนะครับผม อ่าซอกซุ้มสวยๆนะครับผม ห้องเครื่องนะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่าไม่มีเยิ้มนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆไม่มีเยิ้มนะครับ อ่าห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่าดูนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมห้องเครื่องสวยๆเลย เป็นรถบ้านเขามาตีเทิร์นนะครับผมตัวนี้มาตีรถเปลี่ยนคันใหม่ไปนะครับผม อ่าตัวนี้ปีศูนย์สี่นะครับเครื่อง สามพัน นะครับผม ซอกตะเข็บเดิมๆนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับโลโก้อยู่ครบเลยนะครับผม อ่าสวยๆฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม น็อตฝาหน้ามีถอดนะครับอ่าถอดเพื่อทำสีนะครับผมตัวนี้ถอดเพื่อทำสีถอดมีหลายถอดนะครับหนึ่งถอดทำสีสองถอดทำเครื่องนะครับผม อ่าถอดเพราะอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆนะครับผมอ่าตัวนี้ถอดทำสีนะครับผมฝากระโปรงแต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะครับผมจากโรงงานเลย ตะเข็บเดิมนะครับผม อ่าซีลกาวเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่าโอเคนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่อยู่ครบเลยอ่ะสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับ อ่าเครื่องดีนะครับ อ่าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม อ่าเสียงเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเกวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมไม่มีไม่มีพ่นไม่มีอายนะครับผมไม่มีน้ำมันกระเซ็นออกมานะครับตัวนี้ อืม อ่าเครื่องดีนะครับสำหรับคันนี้ครับผม การขับขี่นะครับผมระบบการขับขี่อัตราการเร่งของตัวรถนะครับผมปกตินะครับผมวิ่งร้อยยี่ร้อย สามสิบนี่สบายนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ อ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผม อ่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมส่วนราคานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทได้กระบะวีโก้แคปไปขับนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทได้ตัวท็อปตัว G นะครับผมเครื่อง สามพัน นะครับสำหรับคันนี้เอกสารผมพร้อมโอนให้เลยนะครับผมราคานี้ผมพร้อมโอนให้เลยนะครับผมเอกสารพร้อมโอนเลย หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเอกสารพร้อมโอน สามารถมาดูรถได้ที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอ่าถ้าสนใจเข้ามาลองขับขี่หรือว่าเข้ามาลองดูตัวรถก่อนได้นะครับผมอ่าราคานี้นะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับผม อ่า อ่าซื้อกระบะนะครับผมในราคา พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมคันนี้แอร์เย็นนะครับผมปกติใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าเข้าไร่เข้าสวนปกติเลยนะครับผม อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ อ่าฝากไปด้วยนะครับรถคันรถคันนี้นะครับผม อ่า ก่อนปิดคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่าเผื่อเราจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับผมที่เราลงนะครับผมสำหรับคันนี้นะ อ่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม